สวัสดีตอนเช้าจ้าพี่น้อง ยายเอ๋กับพ่อใหญ่กำลังสิพากันไปอั่น สำนักงานบัญชีจ้า มื้อนี้เขาเจ้านัดพ่อใหญ่ให้ไปหาตอน แปดโมงสี่สิบห้าจ้ะพี่น้อง ยายเอ๋กับพ่อใหญ่ออกจากบ้านกับแปดโมงสี่สิบแล้วจ้าฟ้าวว่าซั่น พ่อใหญ่เลาก็สิไปให้ทางอั่นสำนักงานบัญชีเขาเจ้าเฮ็ดบัญชีเฮ็ดหยังให้จั่งซี้ล่ะจ้าพี่น้อง เพราะว่าอั่นพ่อใหญ่เลาก็มีรายได้เนาะจ้า มีรายได้โน่นนี่นั่น เลาก็เลยก็ต้องให้เขาเจ้าเฮ็ดบัญชีให้เพราะว่าพ่อใหญ่เลาก็เฮ็ดบ่เป็นยายเอ๋ก็เฮ็ดบ่เป็น จ้ะก็ต้องจ้างสำนักงานบัญชีเขาเจ้าตรวจสอบหรือว่าเฮ็ดให้ให้มันถูกให้มันถูกต้องนะจ้ะ อากาศก็หนาวคือเก่าแล้วจ้ะพี่น้องข้างนอกก็ได้ ข้างนอกสิบหกองศาจ้ะยายเอ๋เบิ่งอยู่ในอั่นหน้ารถหน้าปัดรถ สิบหกองศาข้างนอก อากาศเย็นเย็น พ่อใหญ่เลาก็ให้บริษัทอันให้อันสำนักงานบัญชีนี่เขาเจ้าเฮ็ดย้อนหลังให้พร้อมจ้ะพี่น้องเฮ็ดย้อนหลังให้หลายปีอยู่สองสามปีอยู่จ้ะเพราะว่าพ่อใหญ่เลาเปิดตั้งแต่พัดเลาอัน เปิดเป็นห้องเช่าเนาะจ้ะแต่กี้เลาก็เปิดอยู่พี่น้องบัดนี้เลามาอั่นช่วงโควิดเลามาทุบบ้านแล้วก็เฮ็ดใหม่แล้วเลาก็มาเปิดใหม่จ้ะเปิดให้คนเช่าใหม่ประมาณสามปีนี่ล่ะพี่น้อง ก็เลยสิให้สำนักงานบัญชีนี่เขาเจ้าอั่น เฮ็ดให้ย้อนหลังนำจ้ะมันก็เลยสิส่งยากแหน่จักหน่อยพี่น้องเพราะว่ามันต้องเฮ็ดย้อนหลังหลายปีนำจ้ะ ยายเอ๋เห็นเลายากกับอั่นสำนักงานบัญชีมานี่หลายเดือนแล้วจ้ะพี่น้องตั้งแต่ก่อนเลาไปไทยพู้น ตั้งแต่เลาไปไทยกับพฤษภาเนาะจะว่าเลากลับมาอีกรอบหนึ่ง บัดนี้รอบนี้ก็สิกลับอีกเดือนพฤศจิกาก็ต้องเฮ็ดให้มัน ให้มันเรียบร้อยนะจ๊ะ Oh, today not much people.
That fellow comes and parks his car there.
อ่า ฮอดแล้วจ้าพี่น้อง
No one has come yet.
นัดแต่เช้าหลายมื้อนี้บ่เห็นมีลูกค้าเลย ปกติมารถเต็มแล้วมื้อนี้มีสองสามคัน พากันมาฮอดแล้วพี่น้อง จอดรถอยู่ข้างหน้าแล้วจ้า อัน สงสัยอันพนักงานเขาเจ้ายังบ่ทันได้มาพี่น้อง พ่อใหญ่ก็เลยว่าอันถ่าอยู่ในนี่ก่อนมันหนาวพะนะพี่น้องข้างนอกมันหนาวจ้ะทั้งลม ทั้งลมทั้งหนาวอากาศหนาวนี่หน้ารถมันโชว์สิบหกองศาจ้ะข้างนอก เที่ยวมาหลายรอบแล้วพี่น้องตั้งแต่พากันกลับมาแต่ไทยสองสามอาทิตย์นี้ว่าแม่นมาเกือบทุกอาทิตย์จ้ะ เดี๋ยวก็เอาอันนั้นเดี๋ยวก็เอาอันนี้อยู่หั่น อืม คนก่อนคนก่อนที่เขาเจ้าเฮ็ดก่อนพ่อใหญ่สิไปไทยเดือนพฤษภาน่ะพี่น้องผู้หญิงได้จ้ะ ผู้หญิงบัดนี้อัน อันจังได๋มาเปลี่ยนเป็นผู้ชายบุจ้ะ พ่อพ่อยายเอ๋กับพ่อใหญ่กลับมารอบนี้เนาะอันมาเปลี่ยนเป็นผู้ชายสงสัยผู้หญิงเล่าเราบ่เฮ็ดต่อเราให้ผู้ชายเป็นคนรับผิดชอบพี่น้อง อืมพ่อใหญ่เราก็จมอยู่เล่าว่า เสียเวลากับสาวอันนั้นหลายเดือนคัก ปัจจุบันเฮ็ดบ่ได้คือบ่บอกแต่ที่แรกจังซี่นะ ก็เลยเนี่ยรอบนี้ก็เลยมาพ้ออันพนักงานผู้ชายจากคนอินเดียคือกันนั่นล่ะ อืม อัน มื้อนี้เราโทรเราอันเอิ้นมื้อนี้เรานัดพ่อใหญ่มาอีหยังอีกบุยายเอก็บ่รู้นำยายเอก็เลยบ่อยากถามเลา ฮู้แต่ว่าเอาอิหยังเขาสิขอเพิ่มเติมเอกสารอิหยังจั่งซี้ล่ะจ้ะ พวก บริษัทรับเฮ็ดบัญชีนะพี่น้อง ก็สิพวกรายรับรายจ่ายพวกอัน อันอิหยังเกี่ยวกับพวกรายได้เลาจั่งซี้ล่ะจ้ะเพราะว่าเลาก็เทิงเลาสิเตรียมตัวไปอยู่ไทยนะพี่น้องเลาก็ สิอยากเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่จั่งใดบุยายเอก็บ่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 เข้าใจปานใดนะยายเอก็แค่ แค่คิดว่าสถานการณ์อาจจะเป็นแบบนี้อีกอย่างเรามีรายได้จากการเปิดห้องให้คนเช่านะพี่น้อง จ้ะก็เลยก็น่าจะเกี่ยวกับรายได้ตรงนี้นำแล้วก็ ก็คือจั่งก็สิบ้านเฮาล่ะพี่น้องเวลาอัน มีรายได้เฮาก็ต้องเสียภาษีภาษีแม่นบ่จ้ะยายเอก็คิดว่ามันก็เกี่ยวกับภาษีนี่ล่ะ พ่อใหญ่เลาก็เลยต้องให้สำนักงานบัญชีเขาเจ้าเข้ามาช่วย Go now ไหม
Go nine o'clock.
โอเค <laughs> He also just come. <laughs> พ่อใหญ่ว่าเก้าโมงยังสิเข้าไปดอกพะนะ นัดเฮาอั่นแปดโมงสี่สิบห้าล่ะพี่น้อง ยายเอกับพ่อใหญ่ก็ออกจากบ้านแปดโมงสี่สิบเด้พ่อใหญ่ก็ขับรถเอาแต่ตายเป็นยายเอว่าจะขับไวไปหยังซั่นดอก อืม เจ้าของสิเกิดอุบัติเหตุแล้วซั่นดอก ขับช้าๆก็ได้บ่ต้องขับไวปานนั้นนะ <laughs> ค่าเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ล่ะพี่น้องยายเอค่าเฮ็ดกับข้าวนำล่ะ ยายเอต้มบักเขือไว้จ้ะว่าสิซุปบักเขือแล้วก็อั่น ข้าวเหนียวน่ะนึ่งไว้แล้ว นึ่งไว้แต่เช้าแล้วแล้วก็อั่น อิหยังก่อนล่ะลวกแครอทจ้ะต้มแครอทพี่น้องไว้จะกินกับซุปบักเขือจ้ะของพ่อใหญ่ก็ อั่นหมักปลาไว้แล้ว หมักปลาไว้แล้วเดี๋ยวกลับไปยังสิไปทอดจ้ะ ใช้เวลาบ่โดนดอกพี่น้องก็สิประมาณว่ายี่สิบนาทีนี่ล่ะมั้งยายเอ๋คิดว่าปกติยายเอ๋มากับพ่อใหญ่ก็ประมาณยี่สิบนาทีจ้ะ ประมาณนี้ล่ะกลับไปก็สิประมาณเก้าโมงครึ่งมื้อยายเอ๋ก็กินข้าวประมาณสิบโมงจ้ะก็สิประมาณนี้ล่ะยายเอ๋ก็สิมีเวลาเฮ็ดกับข้าวอยู่ เข้าไปบ่เฒ่า ยายเอ๋กับพ่อใหญ่ก็เข้ามานั่งรออยู่ข้างในแล้วจ้า ยังบ่ทันได้มีลูกค้าผู้ใดมาอยู่จ้ะพี่น้องมีแต่ยายเอ๋กับพ่อใหญ่จ้ะสงสัยเพิ่นสินัดเป็นลูกค้ารายแรกของมื้อจ้ะ พ่อใหญ่ก็เฮ็ดธุระเสร็จเรียบร้อยแล้วจ้าพี่น้อง ตอนนี้ก็กำลังสิพากันกลับบ้านจ้า มาอั่นเฮ็ดธุระที่แท้บ่โดนดอกพี่น้องประมาณสิบห้านาทีจ้ะ อันยายเอ๋ก็เลยถามพ่อใหญ่ว่าเป็นตาแล้วง่ายบ่ล่ะเลาก็เลยว่าอัน ประมาณอาทิตย์หนึ่งสิแล้วอยู่ดอกพี่น้องบัดนี้ เรื่องอันเกี่ยวกับพวกอันเฮ็ดบัญชอกบัญชีอิหยังนี่ล่ะจ้ะเพราะว่าพ่อใหญ่เลาว่ามันใกล้สิ้นปีใกล้สิ้นปีอัน อันอิหยังพวกตรวจสอบบัญชีแล้วจั่งซี้นะพี่น้องเลาก็เลยฟ้าวเฮ็ดให้มันแล้วจ้ะก่อนสิไปไทยนำนี่ล่ะ ไปไทยรอบหน้าเดือนพฤศจิกาจ้ะ อัน เลาก็เลยว่าเขาเจ้าว่าประมาณอาทิตย์หนึ่งสิแล้วอยู่พี่น้อง บัดนี้ยายเอ๋กับพ่อใหญ่ก็กำลังสิเดินทางกลับบ้านจ้า ยายเอ๋หิวข้าวแล้วพี่น้องตอนนี้เก้าโมงสิบเจ็ดนาทีจ้ะ กลับไปยายเอ๋ก็สิไปซุปบักเขือจ้ะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้ก่อนจ้า พี่น้องพ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้า สวัสดีจ้า